2 มิถุนา
อันนี้ปลูกวันที่2 มิถุนา
ครับ
ก็ใช้ปุ๋ยเคมีด้วยแล้วก็พ่นนาโนด้วยเนาะ
ครับ
พ่นนาโนแล้วมันดียังไง
มันพุ่งเลยสิ
มันพุ่งมันยาวกว่าเนาะ
ครับยาว
ยอดยาวกว่า ใส่ปุ๋ยไหม
กว่าแล้ว
เนาะ
ครับ
อย่างอันนี้เขาก็ใส่อันนี้ใกล้ๆกันนี่เขาใส่ปุ๋ยธรรมดาเราดูต้นที่สองนะมันก็ขึ้นแค่นั้นแหละ
อืม
แต่ถ้าใส่นาโนเนี่ยมันจะพุ่งมัน speed ยาวดีเนาะ
มันพุ่ง
speed หลายรอบ
ใส่ปุ๋ยทั่วไปมันพุ่งเลยมันพุ่งอันเล็กๆใช่ไหมพี่
ไอ้กระดูนี่เนี่ยลองดูต้นที่สองเนี่ย
อ่า
มันจะออกสั้นๆอย่างนี้แหละ
อ๋อมันพุ่ง
นี่ถ้าออกยาวก็เทียบกันกับไอ้นี่ก็โอ้ต่างกันเป็นคืบเนาะ
อ่า
ครับ
อันนี้มันจะพุ่งปุ๊ดเนาะ
พุ่งพุ่งแล้ว
นี่ที่มันแตกต่างก็คือยอดใหม่กับต้นเนี่ยมันใหญ่
พุ่งยาว
เนาะ
ครับ
มันไม่เรียวนะถ้าเป็นใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยไอ้ยอดใหม่มันจะเล็กๆขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม อืม
แต่ถ้าใส่นาโนเนี่ยมันจะยอดมันจะสมบูรณ์เนาะคมเนาะ
ครับ
มันจะใหญ่เผื่อใหญ่กว่าต้นอีกมั้ง
<laughs> แล้ว
คมเนาะ
พี่ไอ้พ่นยังไงฮะพ่นยังไงเอ่ยไอ้แคปซูลนาโนอ่ะ
พ่นตอนไหนพ่น
พ่นตอนไหนกี่วัน
ตอนเช้าครับตอนเช้า
แดดอ่อนๆเนาะ
ครับ
พ่นแดดอ่อนๆแล้วก็พ่นตอนอากาศชื้นๆนิดนึงแล้วก็ดินชุ่มๆแดดอ่อนๆช่วงสัก
อ๋อ อ่า เว้นกี่วันพี่พ่นเว้นกี่วันฮะกี่วันพ่นครั้งหนึ่ง
2 โมง ประมาณกี่วันคม
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ประมาณ2 อาทิตย์
อ๋อ 15วัน ประมาณ15 วัน
ประมาณ 2 อาทิตย์แหละมันก็จะสัมพันธ์กับต้นยางพอดีไงพอต้นยางพอใบมันแก่ปุ๊บ
อ่า
ก็อีกประมาณสัก3 อาทิตย์จะเริ่มโผล่ยอดใหม่
ครับ
ถ้าเราพ่นปุ๊บมันก็จะเป็นแรงเสริมให้มันพุ่งแหละ
อืม อันนี้พี่คมก็ได้3 ไร่จากพื้นจากอันนี้ใช่ไหม
ครับครับ
จากไอ้นิคมแบ่งให้
แปลงสวัสดิการ
ครับ
สวัสดิการนะฮะ
สวัสดิการ
อันนี้พี่อยู่ที่ไหนฮะ
ไหนครับ
ตรงนี้พื้นที่นี้เรียกว่าอะไรพี่แถวเนี้ย บ้าน
บ้านตลาดนิคม
มาตลาด
บ้านตลาดนิคมบ้านกรวดเนาะ
ตลาดนิคมหมู่12ตำบลบ้านกวดไอตำบลปราสาทอำเภอบ้านกวด
ครับ
อืม
เขาเรียกบ้านตลาดนิคมเนาะ
ครับ
ก็จะมีหลายอย่างนะคนที่ใช้นาโนก็มีคนที่ใช้ปุ๋ยคอกก็มีคนที่ใช้ปุ๋ยเคมีก็มีแล้วแต่
อ่า
อันนี้ก็เป็น
<laughs>
หน่วยกล้าตายทดลอง
เออก็ตายทดลอง
นี่ ก็เห็นแตกต่างอยู่เนาะ
ครับ
กี่เดือนนี่3 เดือน4 เดือนนี่เนาะ
เขา4 เดือนนี่
ประมาณเดือนที่
มิถุนากรกฎา
อืมอันนี้ยัง4 เดือนเนาะ
4 ประมาณเข้าเดือนที่
สิงหา
อืม
4 4ก็ได้4ฉัตรเนาะ1 2 3 4พอดีเนาะ
ครับ
4แต่มันก็ปกติแหละเดือนหนึ่งประมาณ45 วันก็ได้ฉัตรหนึ่ง
อ๋อ
แต่ที่ เทียบแตกต่างกันนะ อย่างงี้หนึ่ง
อ่า
ปลูกไล่ๆกันเนี่ยอันนี้ก็จะสูงกว่า
ครับ
ความสมบูรณ์ภาพรวมๆ
อืม
จะมีความสม่ำเสมอ
ที่ที่
ความสูงกว่า
ที่ต้นที่ฉีดนาโนแคปซูลมันสูงกว่าเพราะว่าฉัดแต่ฉัดมันยาวกว่าใช่ไหมพี่อย่างนั้น
ยาวยาวยาว
อ่าฉัดมันยาวกว่ามันเลยดู
ยาว ใช่
สูงใหญ่กว่าไม่งั้นเถอะ
นี่ลองดูไอ้ระยะแรกๆนะคมนะเราไม่ได้พ่นมันก็สั้นๆเลย
ครับ
นี่พอเริ่มพอมันจะมีสะสมอยู่ในต้นมันก็แรงพุ่งมันจะสูง
อ่า อืมหลัก
แล้วก็แล้วที่สำคัญก็คือลองสังเกตดูนะเนี่ย
ครับ
ลองซูมดูระหว่างยอดกับต้นเนี่ยสูสีกันเลย
อ่า อ๋อคือต้นมันโตเท่าเสมอกัน
ไม่ ลองไปซูมอันนั้นดูนะถ้าเขาใส่ปุ๋ยเคมียอดมันก็จะแหลมๆเล็กๆนี่ต้น
อ่า อ่า
เห็นไหม นะคมเนาะ นี่อันนี้ยอดกับต้นน่ะสูสีกัน
อ่า
อันนั้นยอดก็จะเล็กลง ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยอีก ถ้าใส่ปุ๋ยหรือว่าไม่ใส่นี่มันก็ออกยอดแต่ว่ามันจะสั้นลงเรื่อยๆแล้วก็เล็กๆๆๆแหลมๆไป
อืม
นู่นในสแก <laughs> อ้วนมาแล้ว
<laughs>
สแกอ้วน
ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ พี่บุญนาคลองแนะนำมันวิธีการฉีดยางเล็กแบบ ให้เกษตรกรที่เป็นสวนชาวสวนยางก็จะได้รู้ว่าฉีดยังไงถึงจะเห็นผลจริงๆ กับตัวแคปซูลนาโน
ก็ อันนี้นะก็ทำความสะอาดก่อนกำจัดวัชพืชทำรุ่นก่อน
ครับ
แล้วก็พรวนดินนะครับเพราะว่าการพรวนดินนี่จะทำให้การดูดซับ ความชื้นจากฝนก็ดีจากอากาศก็ดีได้ดีกว่า นะครับการฉีดพ่นก็คือฉีดทุกครั้งให้สังเกตว่าอากาศชื้นดินชุ่มแล้วก็แสงแดดอ่อนๆเพราะว่าปากใบจะเปิดช่วงประมาณสัก 8-9 โมง 10 โมงให้อากาศร้อนมากเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็สังเกตดูว่า อย่างยางพาราเนี่ยมันจะมีวงรอบในการแตกฉัดประมาณ 45-50 วันต่อครั้งหนึ่ง นะครับในระหว่างที่เขาไม่แตกฉัดเราก็มาเร่งนะครับฉีดยอดฉีดดินให้เขาพุ่ง พอหลังจากเริ่มแตกฉัดแล้วก็ควรจะฉีดอีกประมาณสัก 15-20 วันก็ฉีดอีกครั้งหนึ่งเพื่อบำรุงให้สมบูรณ์นะครับ
อ่าครับ
ทีนี้ความแตกต่างที่เราพบก็คือว่าเมื่อฉีดพ่นไปแล้วเนี่ยยอดยางมันจะสมบูรณ์กว่าแล้วก็ใหญ่สมบูรณ์แล้วก็ยาว
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็คือการให้ผลผลิตทางการเจริญเติบโตเนี่ยโอเค
ครับ
นะครับน่าสนใจ
ครับ ถ้า แบบท่านผู้ชมเขาอยากจะสั่งซื้อตัว อาหารเสริมพืชซูเปอร์กรีนนาโนสามารถติดต่อที่ได้ที่พี่บุญนาคเนาะ
ได้
พี่บุญนาคที่นิคมบ้านกรวด
นิคมบ้านกวดหรือเบอร์โทร
เบอร์โทรพี่ครับ
0892805384 ก็ได้นะครับโทรมาได้เลย
ครับอีกรอบหนึ่งพี่ อีกรอบหนึ่ง
0892805384 นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ